ชาวพุทธ งานของผมเป็นงาน สำหรับครอบครัวชาวพุทธ ที่จะประกาศ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพื่อ ชาวพุทธทั้งหลาย ในประเทศไทย เริ่มต้นก่อน นะเป็นชาติต้นแบบนั่นเอง ที่ชาวพุทธในประเทศไทยนั้น จะทำการปกครองประเทศเองนะ ด้วยตัวของพระชนเองนั่นเอง นะเป็นแบบนี้ ดังนั้น ครอบครัวไทยทุกบ้านก็จะต้องตื่นตัว ทำ ต้นแบบ ให้โลกได้ดูได้เห็นว่าชาวพุทธสามารถปกครองตนเองได้ นะเพราะว่าพระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทาง คืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย นะ โลกทั้งใบเนี่ยใช้อยู่สองอันเท่านั้นเองคืออัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตย อัตตาธิปไตยก็คือเผด็จการนั่นเองก็คือตัวกูของกูพรรคกูเงินกูประเทศก็ต้องเป็นของกูตระกูลของกูต้องดูแลประเทศ มีคนพยายามทำแบบนี้อยู่แล้ว มีทุกประเทศนะ ประเทศไทยก็มีนะมีคนพยายามทำอยู่แล้วนะ ทีนี้โลกาธิปไตยล่ะก็เป็นนายทุนก็มีอยู่ทุกประเทศเหมือนกันนายทุน นายทุนก็คุมหมด คุมทุกพรรคดูแลทุกพรรค นะเป็นอย่างนี้เพราะนั้น โลกโลกมันมีอยู่สองอันนั่นเองคืออัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยคือเผด็จการกับนายทุนนั่นเอง มันคุมกันอยู่ และมันสามารถผสมพันธุ์กันเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาได้นะฮะแบบนี้นะฮะ ทีนี้ การปกครองแบบธรรมาธิปไตยยังไม่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ดังนั้นประเทศไทยเนี่ย หลังปีใหม่เนี่ย ก็จะประกาศ มาตรฐานการปกครองใหม่ที่ใช้ธรรมาธิปไตยนั่นเอง หรือเรียกว่าประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองที่นี่พัฒนาประชาธิปไตยของโลกให้เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองนะเพื่อประกาศต่อเวทีโลก แล้วบ้านไทยคนไทยทุกคนก็จะทำการเมืองโลก ที่ที่บ้านชาวพุทธเนี่ย ก็มีอยู่สี่ประเทศติดกันก็คือประเทศไทย พม่าลาวเขมรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีการรวม ชาวพุทธ สี่ประเทศนี้เป็นประเทศใหม่เป็นรัฐพุทธใหม่ นะ แต่ใช้ชื่อไทยเพราะว่าเป็นอิสระไง ไม่ใช้ชื่อพม่าไม่ใช้ชื่อลาวไม่ใช้ชื่อ เขมรนะใช้ชื่อไทยเพราะไทยเนี่ยมันไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของ มันแปลว่าอิสระ เสรีเสรีภาพฟรีดอมอ่ะ ทีนี้ไทยเนี่ยมันใส่ยอยักษ์ในภาษาไทยมันหมายความว่าเป็นอิสระที่ยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยง อิสระแบบนี้ใครปกครองท่านไม่ได้หรอกท่านต้องปกครองตนเองนั่นเองเพราะนั้น คนพุทธไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวพม่าต่อไปนี้ท่านจะต้องปกครองตนเองละ ไม่มีคณะรัฐบาล มันจะจบยุครัฐบาลอ่ะจบเลือกตั้งไม่มีรัฐบาลเนี่ยเพราะรัฐบาลทั้งลาวเขมรพม่าทั้งประเทศไทยมันใช้ไม่ได้ดังนั้น ชาวพุทธทั้งหลายนะชาวพุทธทั้งหลายนะ จะล้มรัฐบาลนี้เอง รวมทั้งคนไทยคนไทยจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู คือชาวพุทธเนี่ยทั้งสี่ประเทศเนี่ยจะล้มรัฐบาลตัวเอง คือไม่เอารัฐบาลอ่ะประชาชนจะปกครองเอง เพราะว่าพระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางแล้ว ประชาชนชาวพุทธไม่ใช้อัตตาธิปไตยและไม่ใช้โลกาธิปไตย แต่จะใช้ธรรมาธิปไตยเลยเอาความถูกต้อง คือประชาชนปกครองประเทศเองนะถูกต้องแล้ว เป็นผู้ที่มีเสรีภาพไง เป็นเสรีภาพที่จะต้องปกมีเสรีภาพที่จะยอดเยี่ยมปกครองตัวเองได้เลยนะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นคนไทยก็จะ ไม่ใช้รัฐบาลแล้วก็ไม่ใช้รัฐธรรมนูญด้วยไม่อยู่รัฐธรรมนูญด้วยไม่มีรัฐธรรมนูญ แต่มีมาตรฐานใหม่มาแทนรัฐธรรมนูญอ่าเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกอันเนี้ย เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะทำให้ดูเป็นต้นแบบตัวอย่างก่อนเพราะมันเกิดที่ประเทศไทย อ่าผู้คิดเป็นคนไทยไงเพราะฉะนั้นก็จะต้องประเทศไทยเป็นประเทศแรกต้นแบบก่อน แล้วประเทศพม่าลาวเขมรก็จะตามมาเป็นลำดับ นะเป็นลำดับต่อไปนะ แต่ประเทศไทยต้องทำก่อนดังนั้น คลิปวิดีโอของผมเนี่ย สามารถทำ ถึงชาวลาวได้เลย ทีนี้ คนชาวพุทธ ก็ต้องการปกครองตนเอง รวมทั้งคนที่ไม่ใช่ชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นคริสต์อิสลาม ฮินดูหรือศาสนาไหนก็แล้วแต่ประชาชนประเทศไหนก็แล้วแต่ต้องการปกครองตนเองทั้งนั้นอ่ะไม่มีประเทศไหนไม่มีประชาชนประเทศไหน อยากอยู่กับรัฐบาลหรอกครับไม่ไม่มีคนในคนคนไหนรักชอบนักการเมืองหรอกครับไม่มีประเทศประชาชนคนไหนรักนักการเมืองไม่มีมีแต่เกลียดชังชิงชังเออเพราะฉะนั้นมันเป็นยุคที่จะต้อง ไม่มีรัฐบาลแต่จะเป็นประชาชนปกครองตนเองโดยประเทศไทยเป็นต้นแบบโลก เพราะใช้หลักของศาสนาพุทธนั่นเองนะ ทีนี้เป็นศาสนาอื่น ก็ไม่ต้องวอรี่อะไรท่านก็อยู่เหมือนเดิมท่านก็นับถือศาสนาเดิมๆเพียงเพียงแต่ว่าเออคนพุทธปกครองแล้วคนพุทธปกครองท่านไม่ต้องกลัวท่านอยู่สบาย แต่ถ้าท่านเป็นศาสนาอื่นมาปกครองเนี่ยท่านจะอยู่ลำบากนะเข้าใจนะ อ่าถ้าเป็นพุทธเนี่ยท่านอยู่สบายนะท่านก็จะได้ปกครองตนเองด้วยเออปกครองตนเองโอ้มีทุนสำรองอะไร ได้มากกว่าที่อยู่ใน รัฐบาลที่ อ่าเป็น ศาสนาของท่านอ่ะนะเพราะนั้น ศาสนาไหนก็ไม่ ยินดีกับประเทศไทยที่จะมีการปกครองแบบพุทธนั่นเอง นะ อ่าทีนี้คนพุทธก็ต้องนำก่อนเพราะเป็นเสียงข้างมากนั่นเองเพราะฉะนั้นคนพุทธก็จะ นำประเทศเองนะประเทศไทยเป็นต้นแบบโลก ก็นำก่อนโดยชาวพุทธนี่แหละครับนะ ทีนี้ชาวพุทธทั้งสี่ประเทศก็จะต้องติดสัญลักษณ์แล้วล่ะ อ่าทั้งชาวไทยชาวพม่าชาวลาวชาวเขมรก็ต้องติดสัญลักษณ์ ที่ประชาชน ที่ติดติดติดที่บ้านนะฮะคือมันเป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไง ผมมาประกาศลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ อ่าเป็นคนธรรมดาชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับ นะภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แหละครับ ภูมิปัญญาแบบพุทธๆแบบชาวบ้านนี่แหละครับ มาประกาศระบบระบอบการปกครองใหม่นะ อ่าก็ประกาศให้ ทุกบ้านที่เป็นชาวพุทธ หรือใครที่ไม่เป็นชาวพุทธ แต่ก็อยากจะได้การปกครองแบบพุทธก็คือประชาชนปกครองตนเองอ่ะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับศาสนานะครับอ่าท่านก็ท่านก็ปกครองตนเองได้ อ่าเพียงแต่ศาสนาพุทธเขาชี้ให้เห็นว่าปกครองโดย ธรรมะธรรมก็คือความถูกต้องนั่นเอง และเอาประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นหลักศาสนาไหนก็ต้องการการปกครองเป็นธรรมแล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์เป็นหลักนะไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เรียกเปลี่ยนศาสนาเพราะศาสนาไหนก็มาร่วมได้นะแล้วก็ จะดีด้วยซ้ำไปท่านอยู่ ศาสนาพุทธปกครองอ่ะเออเพราะว่า ท่านก็รู้อยู่แล้วศาสนาพุทธไม่ได้ไปเบียดเบียนไปอะไรมีแต่ศาสนาพุทธกลัวกลัวพวกท่านอ่ะ มีศาสนาพุทธกลัวอิสลามอ่ากลัวคริสต์ เอ่อกลัวศาสนาอื่นเพราะศาสนาอื่น ศาสนาพุทธไม่ได้ไปทำลายอะไรมีแต่ถูกทำลาย เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปกลัวนะเพราะฉะนั้นมาร่วมกับชาวพุทธได้นะ ทุกบ้านติดธงสี่พิหลัก ธงเนี่ยมันเป็นธงมาตรฐานการปกครองนั่นเองอภิหลักที่หนึ่งก็คือประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองอ่าอภิหลักที่สองคือประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยตัวท่านมีมูลค่ายี่สิบล้านบาทไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนท่านก็มีมูลค่ายี่สิบล้านบาทเหมือนกันเออเพราะจะเอาเงินมา แปลงเป็นมาตรฐานใหม่ในการสร้างบ้านสร้างเมืองนะสร้างความมั่งคั่งให้ท่านเนี่ย แล้วก็อันที่สามก็คือระบบการค้า เราไม่ใช้ทุนนิยม นะศาสนาไหนก็ไม่ชอบทุนนิยมนั่นแหละอ่าที่นี่ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่เอาทุนนิยมเรามีทุนสมมาตรอ่าทุนสมมาตรนะฮะเป็นแบบนี้ ส่วนอันที่สี่อภิหลักที่สี่นั้นอันนี้เป็นพุทธนิกายคอสมิกเอ่อท่านไม่ท่านไม่สนใจไม่มายุ่งก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเออเพราะพุทธนิกายคอสมิกจะเน้นเรื่องเวลา เน้นเรื่องเวลาเวลาที่อยู่ในโลกใบนี้กับเวลาที่ไปโลกหน้าอ่าศาสนาอื่นไม่ต้องการจะไปเส้นทางนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับศาสนาพุทธเออถ้าก็ไปยุ่งกับศาสนาท่านก็เท่านั้นเองเออ เพียงแต่ท่านเออได้เออได้ ได้ปกครองตนเอง ได้ทุนสำรองบุคคลได้ระบบการค้าใหม่แค่สามสามอภิหลักนี่ศาสนาอื่นก็ happy แล้วก็อยู่ในประเทศไทยได้สบายนะเป็นแบบนี้เพราะนั้นติดธงสี่พิหลักได้เลยไม่ต้องเคอะเขินนะไม่ต้องเคอะเขินไม่ได้ให้เปลี่ยนศาสนานะเข้าใจไหมนะ นี่แหละเพราะฉะนั้นทุกบ้านติดหมด เมื่อติดแล้วเนี่ยก็ มันบ่งบอกให้ตัวรัฐบาลได้รู้แล้วว่าเอ้ย รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องทบทวนแล้ว การที่ประชาชนติดธงสี่อภิหลักไทยเนี่ย มันเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าประชาชน คนในบ้านเนี่ย เขาปฏิวัติประเทศตัวประเทศไปเรียบร้อยแล้วเขาจึงติด ที่เขาติดนี่คือปฏิวัติไปเรียบร้อยนะจิตวิญญาณจิตใจปฏิวัติเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดแสดงให้ดูให้เห็นว่า บอกรัฐบาลให้รู้ว่ารัฐบาล ถูก disruption แล้วนะท่านถูก disruption นะมีสองทางเลือกเท่านั้นเอง รัฐบาลปัจจุบันที่เป็นอยู่มีสองทางเลือกถูก disruption มีดังนั้นมีสองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งก็คือ ไม่ต่อต้านประชาชนอ่า ทางเลือกที่สอง คล้อยตามประชาชนเพื่อความอยู่รอด รัฐบาลนั้นก็จะได้อยู่ไปอีกสิบปีเลย จะเป็นรัฐบาลสุดท้ายแล้วอยู่ไปอีกสิบปีเออนะครับเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเผื่อมาต่อต้านประชาชน ประชาชนไม่ให้ติดธงนี้ไม่ติดอันนี้ แต่ละครอบครัวก็จะไปไปบอกไอ้ ไปบอกไอ้ลูกหรือสามีอ่ะ ที่เป็นทหารน่ะ ที่รับใช้ เผด็จการอยู่ที่ยึดประเทศนั้นอยู่ อ่าก็จะบอกกับทหารที่ถืออาวุธนั่น บอกอย่างไรนั่นเป็นเรื่องของยุทธวิธีอ่าผมให้ไปฟังในในยุทธวิธีการที่ประชาชนจะ เลิกรัฐบงรัฐบาลเออเลิกรัฐบาลเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะ ยุทธวิธีคือ ลูก ภรรยา พ่อแม่ จะบอกทหารที่ถืออาวุธเนี่ย ที่รับคำสั่งมาจาก เผด็จการน่ะที่คุมประเทศอยู่นั่นแหละ เราจะบอกกับ ทหารที่ถืออาวุธเนี่ยบอกอย่างไรนั่นน่ะ ไปฟังในคลิปอื่น คลิปนี้ไม่บอก แต่บอกให้รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยถูก disruption ทุกประเทศถูก disruption หมด เมื่อประชาชนติดธงเนี่ย ทุกรัฐบาลนี่ จะกลัวธงเนี่ยธงสี่ฐานอำนาจไอ้ธงสี่อภิรักษ์ไทยเนี่ย ติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยรัฐบาลนั้น ถูก disruption ละมีอยู่สองทางเลือกเท่านั้นเอง หนึ่ง คล้อยตามประชาชน สองถ้า anti ประชาชน ก็ก็จะเจอ ไอ้ที่ผมจะบอกเนี่ยแหละครับจะเจอลูกจะเจอเมีย จะเจอพ่อแม่ เขาจะ ออกคำสั่งท่าน ท่านจะฟังคำสั่ง เจ้านาย ที่เป็นเผด็จการหรือจะฟังคำสั่ง คนในครอบครัว ทหารที่ถืออาวุธก็จะมีสองทาง สองทางเลือก นะ เสร็จแล้วทหารที่ออกคำสั่งเป็นพวกเจ้านาย เป็นตัวรัฐบาลรัฐบาลนะเป็นเผด็จการนะ ก็เหมือนกัน ก็จะมีสองทางเลือก ทั้งทหารถืออาวุธ ทั้งไอ้ทหารที่คุมอำนาจรัฐก็จะมีสองทางเลือกเพราะถูก disruption ทั้งคู่ นะ เป็นอย่างไรไว้ไปอธิบายในคลิปต่อไปแต่ที่แต่คลิปนี้จะอธิบายให้ ให้บ้านทั้งหลายด้วยว่านี่คือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ โดยครอบครัวไทยจะเป็นต้นแบบโลกทำให้ดูก่อนทำให้โลกให้ดูให้เห็นก่อนดังนั้นทุกๆครอบครัวไทยจะต้องติดธงสี่สี่อภิรักษ์นี้ ให้ พม่าให้ลาวให้เขมรเห็นเป็นตัวอย่าง เพื่อจะมารวม กันเป็นรัฐพุทธ รัฐใหม่ อ่ะด้วยการ ก็เหมือนกับล้มเลิกอ่ะล้มเลิกรัฐบงรัฐบาลไปเลยล้มเลิกรัฐธรรมนูญไปเลย ล้มประเทศอ่ะล้มประเทศตัวเองพูดง่ายไม่มีประเทศไทย ไม่มีประเทศพม่า ไม่มีประเทศลาวไม่มีประเทศเขมรนะโดยคนพุทธล้มหมด เนี่ยนี่นี่เป็นแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้นี่คือลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจ คือชาวพุทธล้มประเทศตัวเอง แล้วรวมกันสร้างประเทศใหม่ สี่ประเทศจะรวมกันสร้างประเทศใหม่ ใช้ชื่อเดิม ของประเทศไทยเพราะว่ามันเป็นชื่อเป็นกลางมันเป็นชื่อไทย ไทยมันแปลว่าอิสระ ใครปกครองไม่ได้ท่านต้องปกครองตัวเองเพราะนั้นต้องใช้ชื่อไทย ไม่มีใครเป็นเจ้าของชื่อนี้ ประเทศไทยคนไทยก็ยังล้มประเทศไทยเลยแล้วคนไทยก็ล้มตัวเองด้วยนะ ปฏิวัติตัวเองล้มตัวเองเพราะทุกวันนี้คนไทยเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ขอแจ้งให้ชาวพม่าชาวลาวชาวเขมรทราบด้วยว่าคนไทยทุกวันนี้คนไทยตัวปลอมไม่ใช่คนไทยตัวจริง เป็นคนไทยตัวปลอมนะเป็นคนไทยตัวปลอมเพราะว่าอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยปลอมทำให้คนไทยเป็นคนไทยตัวปลอม แต่พฤติกรรมคนไทยเนี่ยเป็นคนไทยดั้งเดิม แต่จิตวิญญาณน่ะจิตวิญญาณในการปกครองเป็นคนไทยปลอม จิตวิญญาณการปกครองเป็นคนไทยปลอม ที่คนไทยต่อสู้กันน่ะเป็นสีเป็นข้างเป็นฝ่ายถล่มกันด่ากันเนี่ยตัวนี้คนไทย สู้กันเนี่ย